พิธีสุดยิ่งใหญ่แห่งปี พระเกจิอาจารย์เจ็ดสิบเอ็ดรูปจากทั่วฟ้าเมืองไทยทั้งสี่ภาค สมโภชพุทธาภิเษก อธิษฐานจิตวัตถุมงคล มหากฐิน สองพันห้าร้อยหกสิบหก วัดป่าวังน้ำเย็น จังหวัดมหาสารคาม พระกริ่งนั่งเมือง เหรียญเศรษฐีสมปรารถนา เพื่อจะสร้างพระกริ่งนั่งเมือง สูง หนึ่งร้อยหกสิบแปด เมตร เป็นศูนย์รวมจิตใจ ให้ผู้คนที่มาวัดและสัญจรไปมาได้กราบไหว้ ขอพรบูชา มองเห็นได้ไกลมากกว่า สิบ กิโล สาธุ บุญบารมีหลวงพ่อเจ้าคุณสุริยันโคสปัญโย มาห่วมบุญน้ำกันเด้อพี่น้อง พระมหาเถระที่กราบอาราธนานิมนต์ในพิธีสุดยิ่งใหญ่แห่งปี เจ็ดสิบเอ็ด รูป ในการสมโภชพุทธาภิเษกอธิษฐานจิตวัตถุมงคล พระกริ่งนั่งเมือง เหรียญเศรษฐีสมปรารถนา วาระพิเศษ วันที่ สิบ พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา สิบสามนาฬิกา ณ วัดพุทธวนาราม วัดป่าวังน้ำเย็น รายนามพระเกจิคณาจารย์ พระเทพภาวนาวิกรม วิ หลวงพ่อบุญมา ปุญญาภิรโต เจ้าอาวาสวัดชัยภูมิพิทักษ์ จังหวัดชัยภูมิ พระราชศิลป์โสภิต หลวงปู่หนูอิน กิติสาโร วัดป่าพุทธมงคล จังหวัดกาฬสินธุ์ พระครูพิพัฒน์วิทยาคม หลวงพ่อเจริญฐานยุตโต วัดโนนสว่าง จังหวัดอุดรธานี พระราชภาวนาพัชรยาน วิ หลวงพ่อวัชรชัย อินทวังโส วัดถ้ำเขาวงถ้ำนารายณ์จังหวัดสระบุรีพระครูวินัยวรยานหลวงพ่อมนูญชัยมนูญยพโลวัดป่าสัทธาธรรมวิทยาอำเภอกันทรวิชัยจังหวัดมหาสารคามพระราชภาวนาวชิรคุณวิหลวงปู่จื้อพันธมุตโต วัดเขาตาเงาะอุดมพรจังหวัดชัยภูมิพระราชพัฒนากรหลวงพ่อสมชายฉันทสโรเจ้าอาวาสวัดปริวาสราชสงครามกรุงเทพมหานครพระครูยติธรรมานุยุตหลวงพ่อแปะธรรมทินโนวัดสว่างอารมณ์จังหวัดนครปฐมพระครูรัตนสิกขการหลวงพ่อประสูติปิยธรรมโมวัดถ้ำพระพุทธโกสีวัดในเต่าจังหวัดตรังพระครูวิสุทธิธรรมสดหลวงพ่อสายันโคสธรรมโมวัดไสจังหวัดนครปฐมพระครูสุนทรโชติธรรมหลวงปู่บุญมาโชติธรรมโม สำนักสงฆ์เขาแก้วทองจังหวัดปราจีนบุรีพระครูสมบูรณ์จริยธรรมหลวงพ่อแมนอาจารสัมปันโนวัดหน้าต่างนอกจังหวัดพระนครศรีอยุธยาพระครูวิจิตรธรรมรัตน์หลวงพ่อขวัญชัยธรรมวโรวัดนามาตูมจังหวัดชลบุรีพระครูวิลาศกาญจนธรรมหลวงพ่อเล็กสุธรรมปัญโยดอรอวัดท่าขนุนจังหวัดกาญจนบุรีสิริธรรมโกวิทหลวงพ่อสายทองสิริธรรมโมเจ้าคณะอำเภอทุ่งเขาหลวงวัดดอนเกลือจังหวัดร้อยเอ็ดพระอาจารย์แคเมตจิตโตวัดธรรมานุสรณ์จังหวัดสุรินทร์พระครูสุพัฒน์กาญจนกิจหลวงพ่อสนองชาติทิตจิตโตวัดเย็นสนิทธรรมารามจังหวัดกาญจนบุรีพระครูประถมวราจารย์หลวงพ่ออวยพรทิติยาโนวัดดอนยายหอมจังหวัดนครปฐมพระครูวิสิทธิวิทยาคมหลวงพ่อวราปุญญวโร วัดโพทองกรุงเทพมหานคร พระครูอนุวัฒน์อินทคุณครูบาอภิวัตอินทวันโนวัดทุ่งโป่งจังหวัดแม่ฮ่องสอนพระครูสมุทรตะวันอิทธิโชโตพระอาจารย์แจ้วัดน้อมประชาสรรค์จังหวัดพระนครศรีอยุธยาพระมหาอิสระยานิสโรวัดดาวดึงสารามกรุงเทพมหานครพระครูปลัดจิรพงศ์หลวงพี่เลี้ยงธีรวโรวัดจอมเกตจังหวัดพระนครศรีอยุธยาพระครูนิวิตมณีวงศ์หลวงพ่อสะอาดอาวุธศรีโลวัดเขาแก้วจังหวัดนครสวรรค์พระครูไพบูลย์รัตนาภรณ์หลวงพ่อสมบูรณ์รัตนญาโนวัดหงส์รัตนารามกรุงเทพมหานครพระครูวิมลปุญญาภรณ์หลวงพ่อพิมพ์พละปุญโญวัดพฤกษวรรณจังหวัดพิจิตรท่านเจ้าสลาหลวงอูวิชัยยะวัดกองมูคำเขมรัตนครเชียงตุงประเทศเมียนมาพระครูโสพลธรรมคุณาภรณ์หลวงปู่ประเสริฐสิริคุตโต วัดป่าเวรุวันอรัญญวาสีอำเภอเคืองในจังหวัดอุบลราชธานีหลวงปู่ณรงค์สาโมวัดมงคลนิมิตรจังหวัดมหาสารคามหลวงปู่สมชายวิจิตโตวัดสวนหินผานางคอยจังหวัดอุบลราชธานีหลวงพ่อชาตรีประภัสโรวัดป่าโสพลธรรมารามจังหวัดสกลนคร พระครูศรีรสาราภรณ์หลวงปู่สมสิทธิ์รักขิตสีโลวัดป่าศักดารามจังหวัดร้อยเอ็ดพระครูอัมพวนาภิบาลหลวงปู่หนูสุวรรณโนวัดอัมพวนารามจังหวัดร้อยเอ็ดหลวงปู่วิเชียรวิมโลวัดบ้านเสมอใจจังหวัดศรีสะเกษพระครูสังฆรักษ์สมานวัฒนเมธีวัดสมปรารถนาพุทธารามจังหวัดกาฬสินธุ์พระอาจารย์แดงโอภาโส วัดไร่บางตาวาจังหวัดปัตตานีพระอาจารย์มหาปิยรัตน์พระอาจารย์โขงปิยธรรมโมวัดป่าอุณาโลมจังหวัดร้อยเอ็ด พระภาวนาธรรมาภิรักษ์วิหลวงพ่อรักอนาลโยวัดสุทธาวาสจังหวัดพระนครศรีอยุธยาพระมงคลวโรปการหลวงพ่อชำนาญอุตมะปัญโยวัดชินวรารามวรวิหารจังหวัดปทุมธานีพระภาวนารัตนญาณวิพระครูบาอริยชาติอริยจิตโตวัดแสงแก้วโพธิญาณอำเภอแม่สวยจังหวัดเชียงรายพระครูวิมลญาณอุดมหลวงพ่อธรรมนูญทิตวัฒโนวัดมณีชลขันธ์จังหวัดลพบุรีพระครูเมธีธรรมนันท์หลวงพ่อเบิ้มสุเมโทวัดป่าหนองชาติจังหวัดมหาสารคามพระสังวรวิสุทธิคุณหลวงปู่แผ่นทองจาคารโตวัดสะพานดำบ้านตะแบกจังหวัดบุรีรัมย์พระครูวิสุทธิวิทยาคมหลวงพ่อทองสุทธสีโลวัดบ้านไร่จังหวัดนครราชสีมาพระครูพิพัฒน์อโนมคุณหลวงพ่อนัทอโนมปัญโยวัดอ่าวใหญ่จังหวัดตราดหลวงปู่ทูบยานวโรวัดลาดน้ำขาวจังหวัดสุพรรณบุรี พระครูโกศลพิพัฒนคุณหลวงพ่อสนอกตาสาโรวัดปงท่าข้ามจังหวัดแพร่พระครูวิชัยสารคุณหลวงพ่อหนุนสุวิชโยวัดพุทธโมกวรารามจังหวัดสกลนครพระไพศาลประชาธรวิหลวงพ่อพบโชคติสะวังโสวัดห้วยปากั้งจังหวัดเชียงรายพระครูสันตยาภิวัฒน์หลวงตาแหวนทยาลุโกวัดป่าหนองนกกดจังหวัดสกลนครพระครูสมุคำนวณปริสุทโธวัดแก้วเจริญจังหวัดสมุทรสงครามพระครูปลัดสุวัฒนเถรคุณพระอาจารย์แก้ววัดตะโกจังหวัดพระนครศรีอยุธยาพระครูโกวิทชัยกิจหลวงพ่อวิชัยโกวิโทวัดหัวเด่นจังหวัดชัยนาทพระครูโสพลภัทรเวชหลวงพ่อออดปทานิโก วัดสายไหมจังหวัดปทุมธานี พระครูประพัฒน์ธรรมรังสี ครูบาเจ้าจันตรังสี วัดกูเต้าจังหวัดเชียงใหม่ พระครูวิสิตชัยคุณ หลวงพ่อเกาะอาภากโร วัดท่าสมอจังหวัดชัยนาท พระครูโสพลสราธิการ หลวงปู่ขำเกสโร วัดบ้านน้องแดง จังหวัดมหาสารคาม พระครูประหลัดสุขวัฒน์อนุสรณ์ประภัสโร วัดท่าสะแบง จังหวัดร้อยเอ็ด หลวงพ่อสายทองเตชะธรรมโม วัดป่าห้วยกุม จังหวัดชัยภูมิ พระอาจารย์ทองปาน เอกวันโน วัดเทวีวรญาติ จังหวัดหนองบัวลำพู พระครูประหลัดสราวุธ พระอาจารย์ปืนปัญญาวุโธ วัดราชโด จังหวัดพระนครศรีอยุธยา พระโสพลพัฒนคุณ ดอรอ หลวงพ่อทิน สุทินโน วัดพุน้อย จังหวัดลพบุรี พระยานวิเศษ หลวงปู่สุพรรณกนโก วัดซัมตาโตง จังหวัดศรีสะเกษ พระเทพวชิราธิบดี หลวงพ่อฤทธิรงค์ ยานวโร วัดป่าดาราภิรมย์ อำเภอแม่ริม จังหวัดเชียงใหม่ พระเทพวชิโรดม หลวงพ่อณัฐเมธี สุภเสโน วัดสัมพันธวงศาราม พระอารามหลวง กรุงเทพมหานคร พระประชานาถมุนี วิ หลวงพ่ออานันต์ อานันโท เจ้าอาวาสวัดดอนจันทร์ จังหวัดเชียงใหม่ พระครูวิสิทธธรรมโสพล หลวงพ่อสง่าติกควิโร วัดเขาไม้แดง จังหวัดชลบุรี พระครูวิสุทธิสมุทรคุณ หลวงพ่ออานันต์วิสุทโธ วัดบางพลีน้อย จังหวัดสมุทรปราการ พระครูสารธรรมนิเทศ พระอาจารย์ถิ่น วรจิตโต เจ้าอาวาสวัดชายนา จังหวัดเพชรบุรี พระครูสิทธิสังวร หลวงพ่อวีระฐานวีโร วัดราชสิทธาราม กรุงเทพมหานคร หลวงปู่สมานสุธรรมโม ที่พักสงฆ์เขายางหัก จังหวัดราชบุรี สาธุ คนดีไม่ทิ้งความดี ความดีไม่ทิ้งคนดี หลวงพ่อเจ้าคุณสุริยันโคสปัญโย วัดป่าวังน้ำเย็น จังหวัดมหาสารคาม เจ้าภาพจอดราชสีห์อีสานนำทีม